สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนจ้า มื้อนี้เอาภาพวิธีการตัดขนมปังในเมืองนอก เวลาเราไปซื้อขนมปังแล้วเราก็ต้องเอาเข้าเครื่องตัดเองเนาะจ้ะเนาะ สาวชมพูก็เลยเอามาฝาก เอาภาพวิธีการตัดขนมปังมาให้เบิ่งจ้ะ ว่าเมืองนอกเขาซื้อขนมปังเขาตัดจั่งใด พอดีมื้อนี้พ่อบ้านไปซื้อขนมปังกับสาวสีชมพู นี่ละจ้ะ วิธีการซื้อขนมปังอยู่เมืองนอกเราต้องตัดเองจ้ะ เราก็ไปเลือกขนมปังที่เราต้องการมาจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็เอาลงในเครื่องตัดจ้ะ แค่ปิดฝามันลงไปแล้วมันก็สิทำงานเองอัตโนมัติของมันเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิตัดตึ๊ดๆๆๆๆของมัน แล้วก็สิออกมา พอมันออกมาเราก็ต้องยกขึ้นไปวางตรงแท่นมันเด้พี่น้อง ยกขึ้นพร้อมกัน มันสิเป็นแท่นของมันอยู่ เราก็เอาถุงซุบเข้าไปจ้ะ บัดนี้มันจั่งค่อยสิบ่แตกกันเนาะ มันจั่งค่อยสิเข้าแถวเรียงงามนั่นนะจ้ะ ยกขึ้นไปใส่ แล้วก็เอาถุงพลาสติกยัดเข้าไป เอาออกมาจ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ก็เรียบร้อย สาวชมพูมาใหม่ๆเนาะ สาวชมพูไปซื้อให้พ่อบ้านเที่ยหนึ่ง สาวชมพูเอาใส่บ่เป็นเนาะพี่น้อง ขนมปังบ่เป็นแถวเด้พี่น้อง อาญะอยู่เลยจ้ะ